สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนงกับท่านสามีเพิ่นสองคนตายายจ้ะ กำลังสิเดินทางไปอ่า COVID test เนาะจ้ะพี่น้อง กำลังจะเดินทางไป ตรวจ โควิดค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ กำลังเดินทางไปไปตรวจที่อ่า ที่คลินิก CVS Pharmacy จ้ะพี่น้อง ที่ไปตรวจเพราะว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่เกาะฮาวายค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่า ถ้าไม่มี COVID test ก็คงได้กักตัวสิบวันค่ะพี่น้อง <laughs> ทีนี้ก็เลยต้องมีการ test ก่อนไป ไปเที่ยวก็สิได้ไปกักตัวอีกสิบวันนะผู้ใดสิไปเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ก็ไปก็ต้องมีการตรวจโควิดซะก่อนค่ะ จ้ะ เดี๋ยวนี้กำลังไปคลินิกค่ะพี่น้อง ไปตรวจ COVID test ก่อน ก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยว ถ้างั้นก็ไปแล้วก็ไม่ได้เที่ยว ไปกักตัวแล้วก็กลับมาแม่นบ่ค่ะพี่น้องกัน <laughs> อ๋อใกล้จะถึงแล้วจ้ะ <laughs> รถตกหลุม บรรยากาศข้างทางก็ เขียวชอุ่มงามเนาะจ้ะ ถึงแล้วจ้ะพี่น้อง ที่ CVS Pharmacy จ้ะ อ่า ก็มาจอดรอ รถจอดรออยู่นี่ แป๊บหนึ่งเขาก็เรียกนี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงลายจอดรอ <laughs> นี่ค่ะเขาให้จอดรอ แล้วก็โทรเรียกแล้วค่ะ เดินเข้าไปข้างใน
Will be posted on that on that my chart you created, okay? So if you need documentation, that's how you'll be able to receive, uh, print it out. Okay, go ahead and slip this on your finger. Okay. I'm gonna take your temperature.
Figured that. We're all used to this now.
ninety-eight three. <laughs> Okay, and then I'll need to see your photo I D. Okay,
Passport.
ninety-nine eighty-one. Okay, go ahead and take that swab, Michael. You're gonna go up one nostril till you meet resistance. Twist it five or six times and then repeat it on the other side. Okay, and then I'll have you do the swab as well.
Oh, you said go like that. Ugh. Doesn't feel all that good. <laughs>
It'll kind of make your eyes water. That's how you know you're going up far enough.
Yeah.
อืม
Okay.
Okay, and then I'll take it from you.
Makes me cough.
And then I'll have her swab as well because my machines are timed. I only have two minutes to collect the sample. Okay.
Okay.
Um, I used to see about forty patients a day. Now I only see about twenty to thirty. Okay, go ahead and stick your finger in there.
Finger. Look at your temper. We don't need to video you.
<laughs>
Well, it's working. So we don't need to wait here.
I'm sorry, I didn't hear that.
We don't need to wait here after this.
Um, no, you can go ahead and go home. one hundred ninety-two. Let me go ahead and give you guys your I Ds.
Okay.
And then just expect that phone call from Miss Beverly, okay?
Okay.
All right, here you go.
โอเค
Thanks. That's it. Let's go.
That's my อืม <laughs> พาสไทยพาสปอร์ตก็มีประโยชน์เนาะ <laughs> โอเค
Let's go.
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ประมาณนาทีหนึ่ง นี่ค่ะ เขาให้รออยู่ตรงนี้สักก่อนนี่จ้ะ ตรงไล่ไผไล่มัน จอดรถรอ อ่า จอดรถรอของ อ่า ช่องของไผของมันอยู่นี่สักก่อนนะจ๊ะ จ้ะ แล้วเขาก็จะโทรมาเรียกให้เข้าไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็เขาจะโทรไปบอกว่า เป็นยังไงยังไงเนาะค่ะเนาะ อืม กลับบ้านละ นี่นะคะพี่น้อง ก่อนที่จะไปเที่ยวจะต้องมีการโค COVID test ก่อน <laughs> กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง test เสร็จแล้วจ้ะ COVID test เสร็จแล้ว แล้วก็รอให้เขาโทรบอกเนาะจ้ะเนาะค่ะ test โควิดเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วพี่น้อง กลับมาบ้านยายนงแล้วจ้ะ รอ รอเขา รอพยาบาลเขาจะโทรมาบอกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เขาบอกจะโทรมาบอกผลการตรวจ เอ่อ โควิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวถึงบ้านแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะโทรมาบอก เขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงจ้ะพี่น้อง นี่กำลังจะถึงบ้านยายนงแล้วจ้ะ ค่ะที่ที่ไปตรวจที่ ตรวจ COVID test นี่ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ คือ <laughs> จริงๆเราก็จ่ายนั่นแหละ แต่ว่าพอดีมีประกันเนาะค่ะ ท่านเขามีประกันยายนงมีประกัน ประกันสุขภาพเนาะประกันเขาจ่ายให้จ้ะพี่น้อง ค่ะ ก็ถ้าไม่มีประกันก็คงได้จ่ายเองเนาะจ้ะ อ่า จะเลี้ยวขวาเข้าบ้านแล้วจ้า อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะรู้ผลแล้วก็วัน อ่าวันพุธยายนงก็จะเดินทาง อ่าเดินทางไปเที่ยวที่ เกาะฮาวายจ้ะพี่น้องจ๋าไปเที่ยวน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ ค่ะไปเจอกันอยู่เกาะฮาวายเนาะจ้ะเนาะค่ะ ไปเจอกันไปเที่ยวม่วนๆน้ำกันที่เกาะฮาวายจ้ายายนงก็ไปประมาณ อ่าประมาณสิบวันค่ะพี่น้องไปเที่ยวที่ฮาวายสิบวันจ้ะ ก็ หวังว่าคงจะ ไปเจอ เอฟ ซี ที่นั่นบางคนก็อยู่ที่เกาะฮาวายก็มีนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี อยู่ที่ฮาวาย อ๋อถึงบ้านยายนงแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอผลสักพักหนึ่งจ้าจะรายงานให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ถึงบ้านแล้วจ้า จ้าพี่น้องหนึ่งชั่วโมงก็พอดีเป๊ะเลยแล้วก็ทางพยาบาลเขาก็โทรมาบอกยายนงแล้วค่ะพี่น้องว่าที่ยายนงกับสามียายนงไป test โควิด สิบเก้า นั้นน่ะ ปลอดภัยค่ะพี่น้องจ้า <laughs> ปลอดภัยค่ะพี่น้อง พอดีเขาโทรมาบอกเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะปลอดภัยสามารถเดินทางได้แล้วว่าสั่นเขาบอกเนาะจ้ะเนาะไม่มีอะไรผิดปกติว่าสั่นค่ะไม่มีไม่มีเชื้อโควิดนะคะว่าสั่น จ้ะพี่น้อง อันนี้คือดอกไม้ที่ยายนงกันเก็บมาจากข้างทางจ้ะพี่น้องนี่ดอกบูปเนตเนาะจ้ะเนาะสีน้ำเงินนี่อันนี้ดอกดาวกระจายที่ยายนงไปถ่ายมาให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ ยายนงก็เลยเด็ดมาดึงมาใส่แจกันนี่จ้ะพี่น้อง ดึงมาใส่ขวดน้ำไว้จ้ะพี่น้องงามบ่ค่ะพี่น้องดอกไม้ป่าซื่อๆกะดอกไม้ข้างทางก็เอามาเป็นแจกันงามๆได้เนาะจ้ะเนาะเสียบแจกันสวยๆงามๆได้เนาะจ้ะ ค่ะพี่น้องก็หวังว่าพี่น้องทุกคนก็ อ่าดูแลตัวเองเด้อจ้ะเด้อผู้ใดก็ได้เนาะค่ะเนาะคนไทยคนเทศก็ได้เนาะเพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกกะทางประเทศไทยเฮาทางยุโรปทางอเมริกาฟังใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้ปลอดภัยปลอดโรคปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อ อ่าเดินทางไปไสมาไสอยู่ไปไอเที่ยวไปหยังกะขอให้ใส่แมสเนาะจ้ะเนาะค่ะป้องกัน save ตัวเจ้าของเด้อจ้ะเด้อทุกมื้อนี้โรควอกแวบโรควิบวับวิบเบิบมันกะ อันตรายเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ ยายนงกะ อ่า ยายนงก็ป้องกันตัวเองค่ะพี่น้องขนาดไปเที่ยวนี่ก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างดีเนาะจ้ะเนาะค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้องจ้าขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อ ค่ะและดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆนะคะล้างมือให้สะอาด อืมเดินทางไปไหนมาไหนก็ save ตัวเอง ใส่แมสกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยรวยเบอร์เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ เอาข้าวมาบอกข่าวดีมาบอกพี่น้องนี่ล่ะค่ะแล้วก็เอาดอกไม้มาให้พี่น้องเบิ่งนำนี่ล่ะค่ะมาบอกข่าวดีจ้ายายนงสิไปเที่ยวก็หวังว่าสิได้ไปเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะผู้ใดบ่ได้ไปยายนงก็สิเที่ยวเพื่อเด้อจ้ะเด้อ ยายนงก็จะเที่ยวเผื่อเนาะค่ะเนาะยายนงก็ อีกวันพุธนี่ยายนงก็จะเดินทางไปแล้วค่ะเดินทางไปเที่ยวที่ฮาวายสิบวันค่ะพี่น้องจ๋าไปที่เกาะฮาวายจ้า ค่ะ ไว้คลิปนี้เอ่อเอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้าพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้ากับยายนงใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ